ผู้แม่บ้านนะครับหลายเวลานะครับเดินไปนะครับของจันโอชานะครับซึ่งทุกคนทุกท่านก็จะได้น้อมนำไปปฏิบัตินะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เมื่อปฏิบัติแล้วผมว่าเป็นสิ่งที่ดีพอสมควรนะครับครับติดตามโดยนะครับวงโยธวาทิตของโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ประกวด วงโยธวาทิตประกวดนักร้องมาระดับชนะเลิศมาแล้วนะครับความสวยงามของน้องๆวงดุริยางค์วันนี้ ใส่ชุดสีม่วงนะครับไปติดตามมาด้วยครับสาวงามดอกคำใต้เขานะครับใส่ เสื้อในสีเหลืองนะครับชุดพื้นเมืองอย่างสวยงามเช่นเดียวกันนะครับเทศบาลตำบลเรา นะครับว่าวันนี้ก็เป็นคนพื้นเมืองหลวงก็ได้สวยงามนะครับคนพื้นของเรานะครับ ที่นี่ว่านะครับคนชนเผ่านะครับชาติพันธุ์ของอำเภอดอกคำใต้เราจะว่าจะเป็นคนตั้งเหนือไปเหนือไปนะครับแต่คนตั้งเหนือคนใต้มารวมกันก็เลยให้การเบิกบานในยามเช้าคนเล่าเรื่องคนอื่นเป็นคน ที่ดีที่ไปนะครับ ที่ลำวงกับเพลงนะครับที่คนกันเป็นสวยในช่วงสีชมพูนะครับสวยงามเช่นเดียวกันนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเดินตามกันมานะครับเป็นเวลาเที่ยงนะครับจะครับอำเภอนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของต่างนะครับจะบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์นะครับความสวยงามตามที่ตั้งปีแล้วความสวยงามวัฒนธรรมท้องถิ่นต่างๆจ้องมาให้หลากหลายสีว่าสีเงินสีเหลืองนะครับสีม่วงสีอย่างก็แล้วแต่นะครับแต่ความเรียบร้อยก็คือไฟสีดอกทองกวาวซึ่งเป็นดอกไม้ที่อยู่ข้างๆตัวในเวลานี้นะครับตามกับสีดอกจำปาดอกจันของเขานะครับกับที่ว่าขบวนโรยลงมาที่นี้นะครับบอกว่าที่เป็นดอกไม้นะครับบ่งบอกถึงศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นใกล้เคียงกับดอกทองกวาวนะครับสวยงามนะครับ จากที่เราเป็นที่ว่าเรียกว่าสวยงามนะครับ ที่เราจะฟังความระวังนะครับ ความโอเคนะครับครับติดตามด้วยรถของขบวนของขบวนเทศบาลหนองลมนะครับเปลี่ยนรถไปที่นะครับ ที่นะครับรถไปเลยนะครับ ไปได้ ที่บอก ครับสำหรับขบวนรถยานยนต์ที่จะเดินทางมานะครับที่ในเวลานี้นะครับขอโทษขอให้บรรดาเราไปในงานออกไปนะครับที่ทุกคนเป็นงานดอกใจตลอดงานปี ในการก่อตั้งดอกไฟปี2558 ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง27นะครับของงานดอกไฟแล้วนะครับเป็นอำเภอดอกไฟโดยสมบูรณ์ในเรื่องต่างๆอำเภอพะเยานะครับ 2506นะครับต่อมา ครับติดตามมาโดย ขบวนของตำบลดงสุวรรณนะครับถือป้ายโดย คนงานที่สองท่านนะครับ ที่คนตัวกันจริงๆนะครับเมื่อว่าถือมาด้วยความหนักและมาด้วย
ธนศิลกรค่ะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาค่ะ
ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆของวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ 14 กุมภาพันธ์วันนี้วันแห่งความรัก ความรักที่ผมพูดถึงนะครับไม่เฉพาะแต่ที่เราอาศัยอยู่นะครับนี่ก็คือวันแห่งความรักอันแท้จริงความรักไม่จำกัดเฉพาะเพียงแต่หนุ่มสาวนะครับความรักมีได้ให้กับทุกคนทุก
เลยทีเดียวคุณอภิชาติคะคุณอภิชาติดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ต่อไป นะครับคุณวราลักษณ์ทองประภัย ผู้ถือนะครับ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์คุณจินตนาเวียงนาคคุณมาลีปิตินะครับส่วนกำนันนะครับก็คือกำนันทวัชชัยทองประภัยครับต้องขอขอบพระคุณครับเป็นขบวนที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะเป็น
ธรรมหลากหลายมากมายหัตถกรรมพระธาตุจอมไพร ร่องช้างแหล่งอาศัยมากน้ำใจชาวประชาค่ะนี่เป็นคำขวัญของอำเภอดอกคำใต้นะคะ
และผมมีคำขวัญที่ได้ ประพันธ์มาใหม่ล่าสุดนะครับคุณหมอสุภักดิ์วงศ์ประสิทธิ์ท่านมายื่นให้กับมือเลยครับท่านบอกว่า
ค่ะ
เป็นคำกลอนครับดอกคำใต้เมืองคนงาม ดอกคำใต้คือชีวิต เมืองแห่งมิตรไมตรีมีน้ำใจ คนน่ารักใครได้พบ อกอิ่มอุ่น งามละมุนกิริยา อัจฉยาศัย นามนี้จะคงอยู่คู่ฟ้าไทย ระบือไกลทุกถิ่นทั่วตราบชั่วกาลโอ้โหสุด
มากมายปลานาข้าวปลาอุดมสมชื่อป่าซางค่ะซึ่งกำนันค่ะท่าน คุณป้อสมศรีนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะทางของท่านประธานกพสตก็คือคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนะคะ
ประธาน ครับก็คือคุณหนองแก้ว ชุ่มเชยนะครับเป็นประธานกรรมการพัฒนาสตรีตำบลนะครับผู้ถือป้ายคือคุณผ่องศรีคล่องค้าผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์คุณเรือนแก้วสมศรีคุณแสงเดือนเจนใจและก็อย่างที่บอกคือขอบคุณพ่อกำนันพ่อสมศรีนะครับ วันนี้เป็นการ
ค่ะโอ้โหขบวนยาวมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับถือว่าเป็นการ
พระพุทธเจ้า 28 พระองค์วัดบุญเกิดหล่อเลี้ยงถิ่นกำเนิดน้ำร่องช้างเสริมสร้างการเกษตรน้ำรอกแก่ค่ะ
ครับสำหรับประธาน
ท่านชเวงศักดิ์ใจคำค่ะก็กำลังได้ทักทายสำหรับกลุ่มสตรีนะคะกลุ่มแม่บ้านด้วยที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการหลายท่านรวมไปถึงเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาด้วยและเหล่ากาชาดอำเภอดอกคำใต้นะคะ
สัมภาษณ์กับรายการของพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งมีท่านหัวหน้ายุทธภูมินามวงศ์นะครับเป็นผู้ที่ได้ทำรายการนี้นำเผยแพร่ออกตามสื่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็ถือว่าเป็นปวงประชาสามัคคีมีพระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์ ยึดเศรษฐกิจพอเพียงครับสำหรับประธาน กรรมการพัฒนาสตรีตำบลนะครับคุณจันจิรานามวงศ์ผู้ถือป้ายคุณนวรัตน์ศรีลักษการ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์คุณคำใสใจดีและพ่อกำนัน กำนันศรีรองอินทสารนะครับ
ค่ะแล้วก็
เป็นกำนันหญิงที่เก่งอีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ รวมไปถึงนะคะท่านนายกอบตดอนศรีชุมนะคะคุณสมอุปนันท์ค่ะก็ตอนนี้นะคะทางของตำบลดอนศรีชุมก็ได้เคลื่อนขบวนกันเข้ามาแล้วเพลินตาถิ่นประชาคนดีประเพณีลำ
คุณจำรัดราชเนตรนะครับส่วนผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ คุณนิพันธ์ปัญญาคุณกินรีพุทธสอนนะครับแล้วก็กำนันคุณกฤตเมธพุทธสอนครับ
ค่ะแล้วก็ทางของท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านถ้ำนะ
สู่บริเวณพิธีของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้งานห้าว อู่น้ำอู่ข้าวแหล่งเกษตรกรรม ประเพณีวัฒนธรรมครบถ้วน ชาวประชาล้วนมากน้ำใจนะครับประธานกรรมการพัฒนาสตรีตำบลนะครับคุณปรียาพรจันมูล ผู้ถือป้ายครับคุณชรินทิพย์ ขุนกิจ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์คุณแสงเทียนสุดจิตคุณจำลองศรีใจอินและก็ท่านกำนันบรรลือเรือนสอนครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้หลายๆท่านด้วยกันอย่าเพิ่งออกจากเวทีกลางไปตรงไหนดูกันไกลของตำบลสว่างอารมณ์นะคะไม่ถามดิฉันก่อนเลยค่ะว่านามร่อง
นี้ วางอารมณ์ครับ นี่ ล่องจั่ว
ลองจั่วนะคะ
ครับ
หนองขวางทั่วถิ่นอาศัยสามัคคีมีน้ำใจ มากหมวกใสและสาวงามค่ะ
ครับมากบวกใส่แลสาวงาม นะครับ
แต่ในนี้เป็นและต้องขออภัยค่ะ
ครับบางอันก็และบางอันก็แล
ต้องขออภัยค่ะ
สาวงาม
ค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งก็ถือได้ว่านะคะในช่วงวันนี้มีหลายท่านด้วยกันนะคะทั้งในส่วนของภาครัฐเอกชนในภาคของการเมืองก็ดีท่านอบททุกแห่งนะคะก็ได้มาร่วม
โอ้งามจังหวัดเนาะ
ขบวนแต่ละขบวนก็ได้ พื้นเมืองสีขาวนะครับส่วนเครื่อง
เจ้าบ้านเลื่องลือนามผลิตภัณฑ์ไม้กวาด
ยศคุณสุดารัตน์สมศรีนะครับผู้ถือพระบรมครับก็จะมาในชุด
ค่ะอยู่นะคะยังอบอุ่นอยู่ค่ะก็ทำให้หลายๆท่านยังไม่ร้อนนะคะอย่างไรก็ดีค่ะสำหรับในตอนนี้นะ
ครับ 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 ของตำบลอะไรครับพอจะเห็นไหมครับนิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้
ดูแล้ว ถ้าไม่ผิดขององค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้งเพราะว่าเสียงนี้นะคะ
ประชาสัมพันธ์ที่
เสียงกันก่อนค่ะ ค่ะ
อบต.สันโค้งก็คำขวัญของตำบลสันโค้งก็คือ
ว่าค่ะ
พระธาตุน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหล่งชีวิตหมอนขวิด มุ่งมั่นสามัคคีล้วนมีคุณธรรมนะครับประธานกรรมการพัฒนาสตรีตำบลก็คือ ยาพรศรีราชและคุณจงกวีจำรัดนะครับชื่อผู้ที่ถือพระบรมฉายาลักษณ์คุณประภากรประมลแสนสุขและคุณราวันมูลเมืองนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณท่านกำนันชัชวาล สาด้วยนะครับที่ได้ ให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่คือ ทางตำบลสันค้ออำเภอสันค้อ ต้องบอกว่าการจัดงานในปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นระดับชาติ นะครับระดับประเทศระดับอำเภอจังหวัดตำบลนะครับ
คุณอภิชาติคะแล้วก็ทางอำเภอดอกคำใต้ยังนะคะยังมีแม่น้ำร่องช้างค่ะซึ่งถือว่าเป็นต้นน้ำที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาด้วยแล้วก็รวมไปถึงนะคะมาถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะน้ำท่าดีก็ทำให้เรื่องของเกษตรการเกษตรนั้น
ครับ ทองประภัย ผู้ถือป้ายนะครับคุณบุญนิลานิวัฒน์นะครับและคุณจินตนาเวียงหน้าคุณมาลีปิตินะครับสมศรีคุณแสงเดือนเจนใจและก็ใต้ก็จะเป็นวันที่
ใช่ค่ะ
15 กุมภาพันธ์นะครับแต่ว่าตอนนี้ท่านก็
ค่ะ
ทยอยเข้ามา อำเภอดอกคำใต้และในจังหวัดพะเยานะครับ
การหลายท่านรวมไปถึงเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาด้วยและเหล่ากาชาดอำเภอดอกคำใต้นะคะก็ถือได้ว่าวันนี้ค่ะเราจะงานวันดอกคำใต้งามและของดีอำเภอดอกคำใต้ครั้งที่30กันแล้วนะคะคุณ
ชุมชนนะครับซึ่งมีท่านหัวหน้ายุทธภัยทำรายการนี้นำเผยแพร่กิจกรรมนี้
ค่ะคุณอภิชาติคะซึ่งถือได้ว่าในการมอบรางวัลการประกวดทำอาหาร
ผู้คนที่มาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้มีมากมายครับ
เวียงค่ะ
<laughs> แสดงว่าผมตาดี
จะถามดิฉันก่อนนะคะเพราะเอิญว่าเห็นซะก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ทางของคำ
สำหรับ ไหว้สาพญาลิ้นการ
โอ้โหต้องบอกว่าคึกคักมากเลยทีตอนนี้นะคะทางของด้าน ของตำบลสว่างอารมณ์นะคะไม่ถามดิฉันก่อนเลยค่ะว่าคุณชยาภาเห็นหรือยัง
นี่ ใช่นะครับผมดูจากป้ายใหญ่ป้ายผ้านะ <laughs> มากบกใส่แลสาวงาม นะครับ
อ๋อแต่ในนี้
มากล้น วัฒนธรรมงามลือนามแต่ต้นเจิญมาเยี่ยมโยนพอเอวเวียงป่าซักขึ้นชื่อลือขานของลมเนินเจ้า
ออกขณะนี้นะครับทางในพิธีนะครับกำลังเดินทางมานะครับ
ค่ะ
ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาซึ่งกำลังเดินทางมา
ผู้ที่เชิญรางวัลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
ขณะนี้ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะครับท่านวราพรกีฬาแปงท่านก็เดินทางมาด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาด้วยนะ
มากล้น วัฒนธรรมงามลือนามแต่ต้นเจิญมาเยี่ยมยนพอ เอวเวียงป่าซักขึ้นชื่อลือขานของลมเนินเจ้า
ออกขณะนี้นะครับทางในพิธีนะครับกำลังเดินทางมานะครับ
ค่ะ
ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาซึ่งกำลังเดินทางมา
ผู้ที่เชิญรางวัลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
ขณะนี้ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะครับท่านวราพรกีฬาแปงท่านก็เดินทางมาด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นทางของท่านนายกองค์การมหาส่วนจังหวัดพะเยาท่านวรวิทย์บุรณศิริ